สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนการใส่ Selective dynamics นะครับ Selective dynamics สำหรับการrelax ต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเราจะ relax bulk นะครับ เราต้องการให้อะตอมไหนไม่ขยับ อะตอมไหนขยับ เราก็ทำได้ด้วยการใส่Selective dynamics mode นะครับ ซึ่งในที่นี้จะมาพาทำในส่วนของที่เป็นslab model นะครับ slab model คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู bulk ก่อน นี่คือหน้าตา bulk model ในตัวอย่างนี้จะเป็นเซอร์โคเนียนะครับ ในรูปในโครงสร้างของ tetragonal นะครับ ทีนี้เห็นสีนี้ไหมครับสีฟ้าๆเนี่ย สีฟ้าๆก็คือระนาบ HKL ของมันนะครับ 101 นั่นเองนะครับทำไมต้อง 101 นะครับก็หลายหลาย paper เขาทำเขาพบในระนาบนี้นะครับ ที่มันเสถียรสุด อันนี้ต้องไปดูในส่วนของงานวิจัยแล้วกันนะครับ พอตัดออกมาปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ surface slab surface นะพื้นผิวมันอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมขยายเป็นหน่วยเซลล์2 2คูณ3คูณ1นะครับ1ก็คือด้าน seam เอง ก็คือเวลาตัดออกมาเนี่ย เราจะต้องใส่vacuum ให้มันนะครับ ก็คือสูญญากาศตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิด interact ละกันพูดง่ายๆนะครับด้าน Z เนี่ย อย่างเช่นผมใส่ไป2นะครับ interact ระหว่าง ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ก็จะไม่เกิดนะครับ เพราะมันห่างกันมากโอเคเดี๋ยวใส่มากลับมาครับ0.9ทีนี้ การเวลาเรา run เนี่ยนะครับ นี่คือรูปสรุปของเราเนาะมี15อังสตรอมนะครับสุญญากาศตรงนี้ นี้เราก็จะเรารู้กันอยู่แล้วว่าพื้นข้างล่างเนี่ย ฐานlayer ชั้นล่างๆเนี่ย อันนี้ตัวอย่าง2 layer นะครับ นับจากชั้นของเซอร์โคเนียมเป็นหลักแล้วกัน ถ้านับทั้งหมดก็ได้ประมาณ6 layer นะครับ6ชั้นแล้วกัน เราก็จะ fix layer ล่างไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ให้มันขยับไปไหน ในขณะที่ชั้นที่มันเกิดreaction เนี่ย เราก็จะปล่อยให้มัน relax ไป เมื่อเราเอาโมเลกุลหรือเอาอะตอมอะไรมาเข้ามาวางใส่ layer มันนะครับ เราก็จะปล่อยให้มัน free relax นะครับ หลักการทำยังไงครับ หลักการคืออย่างนี้ก่อนคำว่า direct เนี่ย เราต้องใส่คำว่า selective dynamic เติม s ด้วยนะ ทีนี้ใส่ยังไงครับ มันมี2โหมดอย่างนี้นะครับ F F F ก็คือ false ก็คือปิดไม่เปิดไม่เปิดให้มันfree relax นะครับ ก็คือ fix ไว้ในขณะที่ t เท่ากับ true นะครับ อย่างนี้ ก็คือปล่อยก็คือ relax เต็มที่นะครับ ทีนี้เรามีโครงสร้างเรามีไฟล์POSCAR แล้วนะครับ ก็คือไฟล์ initial structure เรา คำถามต่อมาคือเราจะทราบได้อย่างไรว่าอะตอมไหนที่จะต้อง relax ที่จะต้อง ไม่ relax ครับ ที่จะต้อง fix ไว้ ง่ายๆครับ เราดูที่ความสูงด้าน C นะครับ เพราะว่าตำแหน่งมันจะมี x y z ใช่ไหมครับตำแหน่งอะตอม ตรงนี้นะ x y z ติดลบก็ช่างมันนะครับ ก็อันนี้คือ generate มาจาก Vesta นั่นเอง ทำยังไงนะครับ double click เลยครับ เราจะฟรีสมมุติเราจะ free relax อะตอมตัวนี้ใช่ครับแล้วก็ดูด้าน C ก่อน A เท่าไหร่ A 0.2 ไม่นับนะครับ B ก็ไม่สนนะครับ เราสนใจค่า C คือค่านี้ครับ 0.21 นะครับคำถามว่าชั้นอะตอมไหนที่เราจะ relax บ้างเป็นต้นไปนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้0.13 นะครับ จำค่านี้เอาไว้ เพราะฉะนั้นอะตอมไหนที่ ต่ำกว่า 0.13 เนี่ย เราก็จะ fix ไว้นะครับ ตัวนี้ก็ 0.13 เช่นกันนะครับมาดูสมมุติมาดูอะตอมเซอร์โคเนียมตัวนี้ นะครับ 0.04 อย่างนี้เราก็ fix ไว้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จำไม่ขึ้นใจว่า 0.13 ลงมาก็คือ fix นะครับ ก็คือ F ครับวิธีทำก็คือ มาคัดลอกเลยเคาะสองครั้งสามครั้งก็ได้นะครับ ขอแค่เคาะไว้นะครับ ผมจะเคาะสองครั้งแล้วกันนะครับ ก็คัดลอกมานะครับ จะเห็นว่า 0.04 ก็ต่ำกว่า 0.13 เนาะ นะครับ เราก็จะเห็นว่า pattern มันเหมือนแบบ มาก็แล้วแต่ surface นะครับ เราก็จะ fix อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น fix เสร็จแล้วนอกนั้นคืออะไรครับ ก็ คือเปิดมาเลยนะครับ ก็คือ true เนี่ยนะฮะ อันนี้กดมันไปหน่อย Ctrl Z เอาดีกว่านะครับ Pattern นี้ แล้วแต่ว่าแต่ละชิ้นนะครับ อย่างเช่นไททาเนียก็จะมีแบบ ของไททาเนียจะเป็นแบบ สองอะตอม T สองอะตอม F นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะไม่ T F T F สลับกันอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โครงสร้างอื่นก็ประมาณนี้ ถ้ามีอะตอมอื่น put เข้ามานี้ เราก็ใส่ให้มันเป็น T นะครับ เพราะว่ามันสูงกว่า 0.13 นั่นเอง ครับ ก็ขอจบคลิปนี้สั้นๆ แค่นี้ครับ